โอเค ก็สำหรับวันเนี้ยอย่างที่บอกไม่ใช่คลิป tutorial นะครับ ไม่ใช่คลิปการสอน how to ว่าจะปั้นโมเดลยังไงจะทำยังไง แค่เป็นคลิปอธิบายว่าแบบสำหรับคนที่อยากจะเริ่มแล้วแบบเริ่มจากศูนย์เลยอย่างเงี้ย คุณจะต้องเตรียมตัวอะไรบ้าง คุณจะต้องมีอะไรบ้าง สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกับ Beraitaa อีกครั้งนะครับ แล้วก็ไม่ได้เจอกันมาพักหนึ่งนะ พักสั้นๆ โอเคครับ วันนี้เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ ก็จะมาอธิบายว่าการที่เราอยากจะ start เป็น Vtuber เนี่ย จะต้องมีอะไรแล้วก็ต้องเตรียมอะไรบ้างนะครับ ขอออกตัวก่อนเลย ผมไม่ใช่คนที่เก่ง เก่งในด้านทางด้านนี้นะครับ ผมเองก็เพิ่งจะศึกษาเหมือนกัน ศึกษานานไหม นานนะ เมื่อวาน <laughs> จริงๆ อันนี้เรื่องจริง ก็คือเพิ่งศึกษาเมื่อวานเลย แล้วก็ลองทำลองเล่นดู มันก็สนุกดีนะครับ ผมก็เลยคิดว่า เอ้ย ก็ในเมื่อแบบ เอ้ย เรายังทำได้เลย เราไม่ได้เรียนจบ ทางเรื่องของเหมือนกับทางการสร้างเหมือนกับจบเรียนจบทางกราฟิก อะไรอย่างเงี้ยมาโดยเฉพาะอะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้จบโปรแกรมเมอร์ programming อะไรแบบเนี้ยมาโดยเฉพาะ เรายังทำได้เลย คนอื่นก็น่าจะทำได้นะ แล้วก็คือแบบ การแชร์ประสบการณ์ การแชร์ความรู้กันเนี่ย มันก็ เอ้ย มันเจ๋งนะ ในความคิดผมนะ ไม่ใช่ว่าแบบไปกักความรู้อะไรอย่างเงี้ย ใช่ไหม เพราะ ถ้าคนที่เขาทำเป็นอาชีพเขาก็อาจจะแบบห่วงนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม แต่แบบเราไม่ได้ถึงขั้นนั้นนะ แค่ลองทำเล่นสนุกขำๆดู หรืออาจจะเป็นอาชีพในอนาคต อันนี้ไม่รู้ โอเค พูดมาถึงจุดนี้แล้วนะครับ หลายคนอาจจะยังไม่ทราบว่า Vtuber คืออะไรนะ Vtuber ก็คือ ไอ้ตอนนั้นเดี๋ยวนะ โอเค เดี๋ยวแป๊บหนึ่งโอเคครับ นี่คือ อวตารหรือโมเดลนะครับของคนที่จะเป็น Vtuber นะครับคำว่า Vtuber หลุดขึ้นไป <laughs> เดี๋ยวแป๊บหนึ่งอย่างที่บอกนะ ผมเพิ่งศึกษาเมื่อวานนะ มันจะแบบ มันยัง set up ค่าไม่ดีเท่าไหร่นะฮะเวลาพูดเวลาคุยอยู่มันชอบจะลอยขึ้นไปข้างบน โอเค Vtuber คืออะไรนะฮะคำจำกัดความของ Vtuber นะครับ Vtuber ก็คือ virtual youtuber นะครับ เป็นปรากฏการณ์ใหม่ในวงการของวงการ YouTuber กิจกรรมที่เหล่า Vtuber นั้นก็จะไม่ได้ต่างไปจากตัว YouTuber เท่าไหร่นะครับ การร้องเพลงเต้นและคุยกับเหล่าแฟนๆ การสตรีมมิ่งเกมอะไรพวกนี้นะ แต่ว่า Vtuber เนี่ยจะแตกต่างจาก YouTuber ก็ตรงที่ว่าเขาจะมีโมเดลหรือมีอวตารเป็นของตัวเอง ข้อมูลจากวันที่ 13 พฤษภาคม 2019 เก่านิดนึง โอเค <laughs> โอเค เมื่อเรามี skin มีโมเดลหรือมีอวตารของเราแล้วเนี่ยใช่ไหมหลุดครับ <laughs> ลงมา นะมัน ยังต้องเรียนรู้อีกเยอะนะฮะคือ2วันได้เท่านี้ก็โอเคละเรียนเมื่อวานมาทำวันนี้นะทำคลิปสอนวันนี้ ไม่เชิงเป็นคลิปสอนเรียกว่าเป็นคลิป เบื้องต้นดีกว่าอยากจะแบบให้คนที่แบบอยากจะเริ่มต้นสตาร์ทว่าแบบอยากจะเป็น VTuber เนี่ย คุณจะต้องมีอะไรบ้างนะครับคุณจะต้องเตรียมอะไรบ้างนะ ก็คือ อย่าง อันนี้เป็นความเห็นของผมเองนะเหมือนกับว่าเป็นประสบการณ์ที่ผมได้หลุด <laughs> อันนี้ก็ต้องขอออกตัวก่อนเลยนะครับว่าแบบอันนี้เป็นวิธีของผมเองนะอาจจะมีวิธีที่มันแบบง่ายกว่านี้ สะดวกกว่านี้แล้วก็แบบอย่าลุกขึ้นไปลงมาลงมา <laughs> อาจจะมีวิธีที่สะดวกกว่านี้หรือง่ายกว่านี้ก็ลองค้นหาดูนะครับทำไมมันหลุดบ่อยจังขึ้นมาลงมานี่ ก็ต้องลองไปเสิร์ชดูลืมเลยพูดไปพูดมาฮะ ส่วนใหญ่ที่ผมลองค้นดูอ่ะ ทั้งชาวต่างชาติทั้งคนไทยเนี่ยเวลาเขาสอนเนี่ย หลุดหรือเปล่าหลุด มันหลุดโฟกัสบ่อยนะฮะเวลาที่เขาสอนเนี่ยเขาจะไม่บอกว่าไม่ใช่ไม่บอกหรอกเขาจะไม่ได้ให้ลงรายละเอียดว่าแบบว่า เนี่ยคุณจะเริ่มถ้าคุณจะเริ่มอ่ะคุณต้องทำยังไงบ้างนะส่วนใหญ่ที่ผมเจอก็คือสอนทำโมเดลสอนทำอวตารนะ สอน stream ประมาณนี้ครับแค่นี้เองแต่แบบคนที่แบบไม่รู้อะไรเลยไม่ได้มีความรู้มาอย่างเงี้ยแล้วคือแบบ แล้วเขาแบบ เขาจะเริ่มต้นเขาจะเริ่มยังไงใช่ไหมมันยากนะเหมือนถ้าเรียนด้วยตัวเองโดยที่ไม่มีไกด์อะไรเลยอะไรเงี้ยมันยาก ก็3สิ่งนะครับที่ผมคิดว่า ควรจะต้องมี ควรจะต้องมีเลย3สิ่งการที่คุณจะเริ่มเป็น VTuber ได้นะครับเดี๋ยวอัดมากี่นาทีแล้ว โอเค4นาที1ก็คือฮาร์ดแวร์นะครับ2ซอฟต์แวร์3 skills นะครับเดี๋ยวจะลงรายละเอียดให้ในแต่ละหัวข้อนะครับ ต้องบอกก่อนว่าคลิปเนี้ยไม่ใช่คลิป how to เนาะเป็นแบบเริ่มต้นกันก่อนนะครับส่วนคลิป how to เนี่ยถ้าใครต้องการให้อยากรู้รายละเอียดเรื่องไหนก็ลองคอมเมนต์มานะครับเดี๋ยวจะลองช่วย ทำคลิปอธิบายให้นะครับ เพราะว่ามันถึงขั้นนี้ได้เนี่ยก็คือแบบผมก็ผ่านอะไรมาค่อนข้างจะเยอะอยู่โอ้ปวดหัวเลยอย่าหลุดสิวะลงมา ฮาร์ดแวร์คืออะไรนะครับฮาร์ดแวร์ก็คืออุปกรณ์ที่เราใช้ในการ สตรีมมิ่งนะครับ ไม่ได้ใช้สตรีมมิ่งเดียวใช้ในการเล่นเกม ใช้ในการ cast เกมนะครับก็มีคอมโน้ตบุ๊ก MacBook กล้องเว็บแคมสำหรับคนที่จะเป็น VTuber นะครับแต่ โปรแกรมบางโปรแกรมเนี่ยที่ใช้ในการสร้างอวตารเนี่ยบางโปรแกรมก็ไม่ต้องการกล้องนะเดี๋ยวค่อยลงรายละเอียดนะครับโอเค ก็จะมี กล้องลำโพงหูฟังอะไรพวกนี้อันนี้คือฮาร์ดแวร์ไอเนี่ยต้องมี ยังไงก็ต้องมีขาดไม่ได้นะครับ2คือซอฟต์แวร์นะครับซอฟต์แวร์ก็คือโปรแกรมที่เราใช้ในการสร้าง อวตาร สร้างโมเดล โปรแกรมในการ stream อะไรพวกนี้ก็ขาดไม่ได้นะครับต้องมีเดี๋ยวจะลงรายละเอียดให้ฟังนะ 3 ก็คือ skill เนี่ยจะมีหรือไม่มีก็ได้นะครับ แต่ถ้ามีจะดีมากนะฮะไม่มีเดี๋ยวเราไปเรียนรู้เอาได้ข้างหน้า แต่มันจะทำให้เราท้อนะ เพราะมันจะเหนื่อยฮะมันถ้าเราต้องทำอะไรที่เราไม่คุ้นเคย มันจะทำให้เรารู้สึกเหนื่อยมาก แล้วเราจะไม่อยากทำนะฮะถ้าคนที่มีพื้นฐานมันก็จะเรียนรู้ได้เร็วกว่านะครับ แต่ว่าถามว่าไม่มีได้ไหมไม่มีก็ได้นะ โอเค ต่อไปก็คือ เจาะลึกทีละหัวข้อนะครับ หัวข้อที่ 1 ก็คือคอมพิวเตอร์นะครับ คอมพิวเตอร์เนี่ยก็ต้องบอกก่อนว่า คนที่อยากจะเป็น Vtuber เนี่ยไม่ต้องถึงขั้นเป็น Vtuber แค่อยากจะ stream เกมเนี่ยคอมคุณก็ต้องแบบ แรงในระดับหนึ่งนะ เพราะคุณจะต้องเปิดทั้งเกมนะ เปิดทั้ง พวกซอฟต์แวร์ต่างๆ ที่ใช้ในการ stream นะครับ มันจะทำให้เครื่องหน่วงและก็ช้านะครับ เครื่องผมนี่ก็ ถ้า stream ไปด้วย แล้วก็เหมือนไม่ใช่ stream หมายถึงว่าถ้าบันทึกภาพบันทึกวิดีโอไปด้วย หรือ stream ไปด้วย แล้วก็เล่นไปด้วยเนี่ย โอ้ย CPU กับ Memory นี่พุ่งแบบพุ่งเลยอ่ะ มันทำให้คอมช้านะ ก็ถือว่า คอมยังไม่ดีเท่าไหร่นะครับ โอเค ก็คือคอมคุณต้องดีฮะ แล้วก็ย้ำอีกทีนึงถ้าเป็น Vtuber เนี่ย ควรจะมีกล้องนะครับ กล้องโน้ตบุ๊กก็ได้ที่มันติดมาพอใช้ได้ ฮาร์ดแวร์ผ่านไป มาดูซอฟต์แวร์บ้าง ซอฟต์แวร์ที่ใช้ในการ เป็น Vtuber มีตัวไหนบ้างนะครับ ก็คือ อันนี้คือจากที่ผมเลือกมาเองนะครับ มันมีเยอะเลย คือแบบลอง search ใน Google ก็ได้นะฮะ จะพบว่าแบบมันมีเยอะค่อนข้างเยอะให้เลือกเยอะเลย และส่วนใหญ่จะเป็นตัวฟรีนะครับ ถ้าเราไม่ได้ เป็นจะทำเป็นอาชีพหลักอะไรอย่างเงี้ย <coughs> ขออภัยฮะ ไม่ได้ทำเป็นอาชีพหลักอะไรอย่างเงี้ย ก็คือใช้ตัวฟรีไปเป็นใช้ freeware ไปมันก็ได้ มันไม่ได้เสียหายอะไรนะครับ ตัวเนี้ยตัวที่ผมใช้ก็คือตัวฟรี ซึ่งถามว่าดีไหม จาก การที่เราไม่ค่อยรู้รายละเอียดทางนี้มากนะ ผมคิดว่ามันก็ดีนะ โปรแกรมที่ใช้ก็คือ 1 โปรแกรมที่ใช้ในการสร้างอวตารหรือโมเดลของเรานะฮะ ตัวนี้คือขาดไม่ได้เหมือนกัน ซึ่งโปรแกรมที่ผมใช้เนี่ยมันชื่อว่า เดี๋ยวสักครู่นะดูก่อน มันชื่อว่า Vroid นะครับ เป็นโปรแกรมที่ใช้ในการ สร้างโมเดล โอเคกำลังสับสนเมื่อกี้สลับไปที่ Google Chrome <laughs> Vroid นะครับ 1 ตัว โปรแกรมที่ใช้ในการ สร้างโมเดลหรืออวตารนะครับ เมื่อ เราสร้างอวตารผ่านเจ้าโปรแกรมนี้เสร็จแล้ว จะทำให้มันเคลื่อนไหวยังไง คือโปรแกรมเนี้ยไม่ได้ทำให้แบบ โมเดลของเราเคลื่อนไหวตามเรานะครับ คือเป็นการสร้างโมเดล T-pose ขึ้นมาเฉยๆ โปรแกรมที่ 2 ต่อมาก็คือโปรแกรมที่ทำให้มันขยับได้นะครับ ตาม track การเคลื่อนไหวของเราก็คือมีหลายตัวเหมือนกัน freeware ก็เยอะ ก็ลองศึกษาดูว่า ตัวไหนที่ตัวเองคิดว่าดีแล้วก็ถนัดนะครับ ลองแบบดู search ไปก่อน อันนี้คือที่ผมใช้ก็คือเป็น Vseeface นะครับ ตัวนี้ก็โอเค ก็ผมลองเข้ามาก็ คอมเมนต์ผู้ใช้เกี่ยวกับเจ้าโปรแกรมนี้ก็โอเคนะฮะ positive ก็ ใช้ง่าย มันไม่ยากเท่าไหร่ ก็ผมเมาส์บังหน้ามาตั้งนานแล้วมั้งเนี่ย ขอโทษดีฮะไม่ได้ดู เป็น freeware คือถ้าจะให้บอกก็คือไอ้ตรงเนี้ยไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะฮะไม่ยากเลยแหละ มันเป็นแค่โปรแกรมที่ทำให้โมเดลเราเคลื่อนไหวเท่านั้นเอง คุณแค่มีกล้อง เพราะไอ้เจ้า Vroid เนี่ย Vroid ไอ้ตัวโปรแกรมที่ใช้ทำโมเดลหรืออวตารของที่ผมใช้เนี่ย คือมันจำเป็นจะต้องมีกล้อง นะฮะ เอ๊ะ ใช่ไหม สับสนกับตัวเอง
2,000 years later.
ไม่ ไอตัวโปรแกรมสร้างอวตารไม่จำเป็นจะต้องมีกล้อง ไม่จำเป็นต้องมีกล้องนะครับ ไอที่จะต้องมีกล้องอ่ะ มันคือไอโปรแกรมที่ทำให้อวตารเราเคลื่อนไหว ซึ่งไอ Vseeface เนี่ยตอนนี้เท่าที่ผมทราบนะ มันยังไม่มีนะครับ เราจะต้องใช้กล้องในการ track การเคลื่อนไหวของเราเองนะครับ โปรแกรมที่3นะครับ คือโปรแกรม Streaming นะครับทำให้แบบเจ้าอวตารของเราเนี่ยมาขึ้นไปอยู่บน stream นะครับ ก็ตัวนี้ก็คือมีหลายโปรแกรมเหมือนกัน แล้วก็ฟรีเหมือนเดิมนะครับ ก็จะมีมากมายหลากหลายให้เลือกนะครับ อย่าง Streamlab OBS ก็ได้นะครับ ก็ดีใช้ง่ายเหมือนกันนะครับ ลอง search Google ดูนะ ถ้าใครอยากทราบรายละเอียดเกี่ยวกับอะไรเพิ่มเติมเนี่ยอย่าลืมคอมเมนต์นะครับ เดี๋ยวผมจะช่วยหาข้อมูลแล้วก็ช่วยทำคลิปอธิบายสอนเท่าที่ผมพอจะทำได้เนาะ โอเค ซอฟต์แวร์จบแล้ว ฮาร์ดแวร์จบแล้ว ต่อไปเป็น skill ถ้าคุณจะเริ่มเป็น Vtuber เนี่ย คุณจะต้องมีทักษะอะไรบ้างนะครับ ก็คือ 1 ทักษะ การปั้นโมเดล หรือการวาดภาพ สรุปง่ายๆคือทักษะทางด้านกราฟิกนั่นเองนะครับ คุณจำเป็นจะต้องมี ถามว่ามันเป็นความจำเป็นไหม คุณควรจะมีดีกว่า คุณควรจะมี ถามว่าไม่มีได้ไหม ไม่มีก็ได้ อย่างที่บอกไปนะครับ แต่ว่ามันจะทำให้เราเนี่ยทำงานช้านิดนึง เพราะว่า อะไรที่เราไม่คุ้นเคยอ่ะ พอเราไปแบบไปจับจับจับไปแล้วมันจะงงไปหมดเลย เฮ้ย ตรงนั้นทำยังไง ตรงนั้นต้องดึงตรงไหน ตรงนี้ต้องเพิ่มอะไรอะไรเงี้ย เพราะเราจะต้องแบบเล่นกับโมเดลของเราเนี่ยค่อนข้างจะเยอะนะครับ ก็ถ้าคุณมีทักษะเกี่ยวกับทางด้านกราฟิกเนี่ยจะช่วยได้เยอะเลย แต่ถ้าไม่มีก็ศึกษาเอาเองได้ ไม่มีปัญหานะ ทักษะที่2นะครับ skill ที่2ก็คือ skill การใช้ โปรแกรมต่างๆนะครับ อย่างที่บอกก็คือ ถ้าคุณมีทักษะทางด้านกราฟิกแล้ว คุณรู้แสงเงา คุณสามารถวาดภาพได้เนี่ย คุณจะต้องใช้โปรแกรมได้ด้วยนะครับ โปรแกรมที่ใช้ก็คือ อย่างที่บอกคือเจ้า Vroid นะครับ Vroid ตัวเนี้ยก็คือ จะต้องใช้ทักษะค่อนข้างจะเยอะเลย เพราะว่ารายละเอียดลูกเล่นเยอะมาก แล้วก็งงมากนะครับ ก็ต้องศึกษาโปรแกรมด้วยนะครับ ความรู้ทางด้านโปรแกรมอีกอันนึงก็คือการโปรแกรม stream ที่ได้บอกมา โปรแกรมสตรีมมิ่งนะครับ ตัวนี้ก็สำคัญเหมือนกัน เพราะมันจะมีอะไรให้เราแบบใช้เยอะ option มันเยอะ แล้วคือแบบถ้าไม่เคยใช้เลยงง ตาแตกเลย <laughs> บอกเลยว่าตาแตกแน่ นะครับ ก็ควรจะมีนะแต่ไม่มีก็เปิดคลิปใน YouTube ดูไปได้นะครับ อะไรนะทักษะอะไรอีกทักษะอย่างสุดท้ายที่ผมคิดว่าควรจะต้องมีนะครับ ก็คือ ทักษะการสื่อสาร <laughs> ทักษะสื่อสารนะการ communicating นะครับ การสื่อสารการพูดนะครับ ถ้าคุณจะเป็นสตรีมเมอร์หรือคุณจะเป็น VTuber เนี่ย คุณก็จะต้องสื่อสารรู้เรื่อง พูดเรื่องคุยรู้เรื่องนะครับ สามารถ entertain คนได้นะครับ ซึ่งผมเนี่ยไม่ค่อยมีเท่าไหร่ <laughs> ก็เลยไม่ถนัดสตรีมมิ่งก็เลยแบบถนัดในการ cast เกมหรือการแนะนำเนี่ยผ่านแบบการบันทึกวิดีโอ แล้วก็อัปโหลดขึ้นบนเว็บไซต์มากกว่านะครับ ก็เนี่ยสรุป 3 อย่างเนี้ย คุณ 2 อย่างแรกดีกว่า 2 อย่างแรกฮาร์ดแวร์ซอฟต์แวร์เนี่ยคุณต้องมีครับจำเป็นต้องมีขาดไม่ได้ ถ้าไม่มีคือ ทำอะไรไม่ได้เลย ส่วนอย่างที่ 3 ทักษะเนี่ยเอามาเรียนรู้ที่หลังได้นะครับ โอเค ก็สำหรับวันเนี้ยอย่างที่บอกไม่ใช่คลิป tutorial นะครับ ไม่ใช่คลิปการสอน how to ว่าจะปั้นโมเดลยังไงจะทำยังไง แค่เป็นคลิปอธิบายว่าแบบสำหรับคนที่อยากจะเริ่มนะแบบเริ่มจากศูนย์เลยอย่างเงี้ย คุณจะต้องเตรียมตัวอะไรบ้าง คุณจะต้องมีอะไรบ้าง ใครที่อยาก รู้รายละเอียดเกี่ยวกับ หัวข้อไหนแบบโดยเฉพาะเจาะจงเนี่ยอย่าลืมนะครับ สามารถที่จะคอมเมนต์ได้นะครับ แล้วก็ สำหรับคนที่แบบเลื่อนอ่านคอมเมนต์แล้วถ้ามีนะถ้ามีคนดูแล้วมีคอมเมนต์นะเพราะส่วนใหญ่คิดว่าไม่น่าจะมีคนดู <laughs> ใครที่เลื่อนอ่านคอมเมนต์แล้วไปเจอเอ้ยโหคนนี้ก็อยากรู้เหมือนเราเลยอ่ะก็เป็นไปได้ก็ไม่ต้องพิมพ์เพิ่มก็ได้นะกดไลค์คอมเมนต์ของเพื่อนก็ได้นะครับ แล้วเดี๋ยว คือแบบถ้าเห็นว่าคนอยากรู้เยอะเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะหาข้อมูลแล้วก็ทำคลิปสอนให้อีกทีนะครับ โอเค ก็ใครที่ดูอยู่มาถึงจนจบเนี้ยก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะฮะ ถ้าคิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์เนี่ยก็ช่วยไลค์นะครับ ช่วยแชร์ ช่วย Subscribe ช่องหน่อยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะอาจจะมีคอนเทนต์เนี่ยมาอีกเรื่อยๆนะ เพราะก็ยอมรับว่าทิ้งการวาดรูป ทิ้งอะไรทุกอย่างไปก็ปี 2 ปีได้เลยนะ ก็ มัน งานของเรามันก็หนักขึ้นนะ หน้าที่ชีวิตการงานหนักขึ้นนะฮะ ต้องดึงตัวเองกลับมาสู่ความเป็นจริงนะฮะ ซึ่งผมก็อาจจะกลับมา เกี่ยวกับทางเนี้ย มากขึ้นหน่อย ถ้าเกิดว่ากระแสตอบรับมันดีขึ้นเนาะ เพราะทำอ่ะยอมรับว่าเหนื่อยนะ เหนื่อยมาก แล้วเราไม่มีทีมงานไง เราไม่ได้ทำเป็นอาชีพนะครับ ทำเป็นงานอดิเรก มันเหนื่อย ค่อนข้างจะเหนื่อยนิดนึง เราทำงานมาก็เหนื่อยแล้ว แต่ถ้าเกิดว่าโอเค ผลตอบรับมันดีเนี่ย ก็คือมันก็น่าทำนะ มันคุ้มอ่ะ มันหายเหนื่อย ทำแล้วมันหายเหนื่อย อะไรอย่างนี้นะ ก็อาจจะมี เป็นคลิป cast เกม พวกเกมผีเกมอะไรเข้ามานะครับ ก็รบกวนช่วยติดตาม รบกวนไหมรบกวนแหละนะ รบกวนท่านผู้ชมแล้วกันนะสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่อยู่จนจบนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย เอ